สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวโพสต์ภาพอาหารธรรมดาธรรมดาชาวเน็ตเห็นถึงกับอึ้งอาหารอ่ะงั้นๆแต่จานรองแพงมาก ก็ต้องบอกเลยว่ากระแสการปลูกต้นไม้กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในช่วงวิกฤตโควิดทำให้วงการไม้ดอกไม้ประดับนั้นสุดคึกคักโดยต้นไม้บางชนิดนั้นได้รับความนิยมจนมีราคาแพงมากๆโดยเฉพาะกล้วยด่างขุดหน่อขายว่ากันว่าสามารถสร้างรายได้ได้เดือนละหลายแสนบาทเลยทีเดียวโดยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อเอรัตนาพรได้มีการโพสต์รูปภาพอาหารตามสั่งปกติที่ดูเผินๆก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นแต่ถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าใบไม้ที่นำมารองใส่อาหารนั้นคือใบกล้วยด่างซึ่งมีราคาแพงมากๆโดยเจ้าของ เฟซบุ๊ก ได้ระบุข้อความว่าอยากกินอาหารแพงๆ แฮชแท็กขออนุญาตเจ้าของภาพค่ะซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นบางคนถึงกับบอกว่าอาหารงั้นๆแต่จานแพงมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ